คุณวางใจยังไงคุณจะได้แบบนั้น การวางใจคือการที่เราอะเชื่อไปแล้ว ไว้วางใจไปแล้ว และมันคือสิ่งที่เราอะชัดเจนมากๆแล้วว่าจะได้ มันจะไม่มีสภาวะดิ้นรนหรือสภาวะลุ้น ไม่เหลือการลุ้นการกังวลใด ๆ ว่าจะได้หรือไม่ได้ ถ้าคุณวางใจได้ คุณจะไม่ลุ้น การวางใจอะมันคือความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆ เราจะต้องสังเกตสภาวะใจของตัวเรา การวางใจยังไงก็ได้ ให้มันเป็นการวางใจที่เข้าข้างตัวเองให้ได้ ถ้าเราวางใจเข้าข้างตัวเองว่า อันเนี้ยมันจะได้ อันนั้นจะได้ มันจะเป็นไปตามที่เราต้องการเลยค่ะ และมันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราวางใจในอะไรอ่ะ ก็เหมือนกับการที่เราโฟกัสเลยนะคะ คือพลังงานมันจะไหลไปที่ตรงนั้นเลย เมื่อเราวางใจว่าจะได้ ใจเราจะอิ่ม ใจเราจะเต็ม ใจรู้สึกดีมั่นใจ เราก็จะไม่รู้สึกดิ้นรน ไม่กระวนกระวาย ไม่วุ่นวายหาทาง มันจะเป็นสภาวะไว้วางใจจริง ๆ เลยค่ะ จนกว่าเราจะวางใจได้เราถึงจะได้ ไว้วางใจว่าเรามีค่าคู่ควรจะได้เลยค่ะ เพราะชีวิตดีๆ เริ่มต้นได้จากตัวเรา